เอาเนี่ยขึงขังเหมือนเขาลูก
เอาหนึ่งสองสาม
ก้มแล้วก็ชี้เลย
Student
อะไรสิ pilot pilot
Pilot
เอาใหม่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 
pilot pilot เอาดังๆ pilot เลยเลย
ข้อหนึ่ง
Pilot นักบิน Teacher คุณครู Student นักเรียน Dentist หมอฟัน
เป็น
Engineer วิศวกร
เริ่มไปข้อหนึ่งใหม่เริ่มไปข้อหนึ่งใหม่
ยังช้าอยู่ยังพูดไม่ขึงขังหนูต้องพูดแบบว่า pilot นักบิน
เอาข้อหนึ่งใหม่เดี๋ยวข้อหนึ่งอะไรนะ
หนูพูดดังๆลูกหนูพูดดังๆ pilot นักบิน teacher คุณครู
อ๋อบ่ได้วนจักเที่ย
เอาก็จะเฝ้าที่ล่ะ
เออเอา
Pilot นักบินให้หนูพูดแบบว่าขึงขังใช่ขึงขังค่ะขึงขัง เหมือนน้องคนนี้น่ะ pilot นักบิน teacher คุณครู student นักเรียน dentist หมอฟัน engineer วิศวกรให้หนูพูด
อันนี้อ่านว่าอะไร
pilot pilot เร็ว
เอาหนึ่งสองสาม
pilot
Pilot นักบิน Teacher คุณครู Student นักเรียน Dentist หมอฟัน Engineer วิศวกร
ข้อหนึ่งใหม่เอาข้อหนึ่งใหม่
เยี่ยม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 
กลับมาข้อหนึ่งใหม่
pilot
Pilot นักบิน Teacher คุณครู Student นักเรียน Dentist หมอฟัน Engineer วิศวกร
เอา
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ข้อหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่ง กลับมาข้อหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว
พูดดีนั่นดีๆนะไม่ต้องนั่นนะทำ
หนูเหนื่อยอ่ะ
อะไรนะ
หนูเหนื่อยอ่ะ หนูเบื่อข้อนี้หมดก็เอาข้อหนึ่งอีกอ่ะ
อ้าวก็แค่เรียนแค่นี้เองลูกไม่เหนื่อยหรอก เอาก็พูดดีแล้วเด้ ก็หนูจำ
หนูเรียนดีหนูเขียนดีแล้วก็ไม่ให้หนูพักเลยอ่ะให้หนูเจออีกอ่ะ
ก็ให้หนูจำไงคะ ก็ให้หนูเรียนหนูจำไง
หนูก็อ่านเสร็จแล้วก็ให้หนูอ่านอีก
หนูดูโทรศัพท์หนูยังดูตั้งนานหนูยังดูได้เลย
แต่หนูเหนื่อยอ่ะ